สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ ทูเคิลตอบสื่อถึงข่าวลือเชลซีเตรียมทุ่มเงินก้อนโตซื้อฮาแลนด์หลังจบซีซั่นนี้ โดยงานนี้ที่ผมทางโทมัสทูเคิลนะฮะผู้จัดการทีมของเชลซีออกมายืนยันตัวเองแล้วว่ายังไม่เคยคิดถึงเรื่องการซื้อขายเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ยอดดาวยิงจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามที่มีข่าวลือหนาหูในช่วงนี้เลยแม้แต่น้อย โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เรานั้นจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่สื่อหลายฝ่ายพยายามโหมกระแสเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะเรานั้นยังมีสิ่งสำคัญอื่นให้โฟกัสอีกเพียบเลยจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ ในฐานะผู้จัดการทีมที่เพิ่งเข้ามารับงานใหม่ๆนั้นของเชลซีผมเห็นมาว่านักเตะทุกคนนั้นกำลังมีความสุขกับสิ่งทุกสิ่งที่ได้เห็นอยู่ที่นี่ที่เหลือก็คือช่วยเหลือพึ่งพากันเพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จนั่นเอง คนนอกมากมายพยายามบอกว่าเชลซียิงประตูได้น้อยเกินไปในฤดูกาลนี้แต่ผมกลับคิดว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเลยนะเพราะโฟกัสที่ภาพรวมและการทำงานของนักเตะที่เชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่าเรื่องจำนวนประตูหรือแอสซิสต์นั้นเอาไว้กันว่าทีหลังดีกว่านะ ยิ่งพอเจาะลึกลงไปในสถิติแต่ละอย่างแล้วนะฮะยิ่งเห็นได้เลยว่าตัวเลขต่างๆนั้นค่อนข้างจะน่าพอใจอยู่แล้วแถมเด็กๆก็กำลังมั่นใจและก็พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อจะเค้นเอาศักยภาพออกมาให้ใช้เต็มที่เต็มขีดจำกัดสำหรับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ เมื่อไรก็ตามที่ทางจิโมแวนเนอร์หรือคนอื่นๆยิงประตูปลดล็อกได้แล้วก็แท็กติกและก็ปรัชญาของผมจะช่วยผลักดันให้พวกเขาทำมันได้อย่างต่อเนื่องอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนสำคัญก็คือเราไม่ควรจะหยุดเฟ้นหาวิธีการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำที่มีประสิทธิภาพใหม่ๆในสักวันเดียวฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยนะที่จำเป็นต้องคิดถึงการทุ่มเงินในการซื้อกองหน้าตัวใหม่เข้ามาสู่ทีมเป็นแต่ว่างานที่ทางทูเคิลก็บอกเลยว่าทุกคนนั้นยังมีความสุขอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วการเอาเฮอร์ลิงบาวฮาแลนด์เข้ามานั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับถ้าเสี่ยมีอยากได้ก็ต้องได้สิครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ทูเคิลตอบสื่อถึงข่าวลือจะขายพูลิซิสไปให้กับทาง Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ โดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีให้สัมภาษณ์ตอบสื่ออย่างจริงจังหลังมีข่าวลืออย่างหนักมาว่ากำลังจะขายคริสเตียนพูลิซิสทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้โดยมี Liverpool รอเซ้งต่อตามที่สื่อคาดการเอาไว้ โดยกันนี้บอกตามตรงนะผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทำไมต้องตอบคำถามมากมายเกี่ยวกับทางคริสเตียนพูลิซิสทั้งที่ไม่มีประเด็นใหม่ให้พูดถึงเลย เขาจะได้ลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้ไหม ถ้าเขาโชว์ฟอร์มดีจะเป็นตัวจริงได้ไหม เกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์เป็นโอกาสของเขาจริงหรือเปล่า ทำไมไม่ถามเลยล่ะว่าพูลิซิชนั้นจะเป็นกัปตันทีมเชลซีในฤดูกาลหน้าได้ไหม ผมเข้าใจดีว่านักข่าวอยากได้อะไรจากการสัมภาษณ์แต่ละครั้ง แต่บางทีเรื่องมันก็ไกลเกินตัวเกินไปหรือเปล่านะ เรายังเหลือเกมให้ลงแข่งอีกมากมาย ผมนั้นเพิ่งย้ายมาไม่นาน ยังใช้แท็กติกและก็ตัวผู้เล่นที่มีอยู่มือใหม่ยังไม่ครบเลยนะ ย้ำชัดๆนะคริสเตียน พูลิซิชนั้นเป็นนักเตะคนสำคัญของเชลซี เขาคนนี้มีพรสวรรค์อยู่มากโขกันเลยทีเดียว เรียกว่าอยู่ในระดับท็อปเลยก็ว่าได้ แต่การที่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทบนเวทีฟุตบอลอังกฤษ ผมเคยพูดไปแล้วว่าอยากจะใช้ทักษะของเขาช่วยตัดสินชัยชนะในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีสุดท้ายของเกมนั่นเอง แน่นอนว่าพูลิซิชคนนี้ก็ต้องต่อสู้อย่างหนักหากหวังจะเป็นตัวจริงแบบถาวร มันคือหน้าที่ของนักฟุตบอลทุกคนนะ และก็ผู้จัดการทีมก็มีหน้าที่ตัดสินใจ เขารู้ซึ้งถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเลิกโหมกระแสมาว่าจะโดนขายทิ้งได้แล้ว เป็นว่างานนี้นะผมทางคริสเตียนพูลิซิชนะฮะ ก็บอกว่ายังต้องอยู่กับทางทีมเชลซีต่อไปอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวเขาว่าจะกระเตื้องขึ้นมาเองไหม หรือจะอยู่แบบนี้ต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาลองซาประกาศตั้งเป้ายึดตัวจริงเชลซีเอาไว้ให้ได้ในฤดูกาลหน้า โดยงานนี้ผมมาลองซานะประกาศหลังดาวโรจน์ของเชลซีออกมาประกาศอย่างหนักแน่นแล้วว่าจะต้องยกระดับคุณภาพฝีเท้าให้สูงขึ้นเพื่อแย่งตำแหน่งของสิงห์บลูมาให้จงได้ในฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงนี้ โดยนักเตะเลือดน้ำหอมรายนี้สัญญาย้ายจากทางเรลนะฮะมาอยู่ในทัพสิงห์ครามเชลซีแบบฟรีๆตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วแต่ด้วยความที่อายุยังน้อยและไม่น่าจะชิงโอกาสในการลงสนามจากรุ่นพี่คนอื่นเขาจึงทำให้ทางกุนซืออย่างแฟรงค์แลมพาร์ดส่งไปช่วย เอฟ ซี ปอร์โตสู้ศึกเป็นเวลาถึงหนึ่งปี โดยตลอดทั้งฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ หนุ่มน้อยวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ได้สวมชุดแข่งสีฟ้าขาวของทีมดังแดนฝอยทองลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า นัดรวมทุกรายการยิงได้หนึ่งประตูซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะสำหรับแข้งดาวรุ่งสัญญายืมตัว โดยเขาได้บอกว่าผมมีโอกาสได้ฝึกซ้อมกับทางเชลซีอยู่สักพักหนึ่งนะก่อนจะถูกส่งออกมาอยู่ที่เปอร์โตแต่นั่นไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรมากมายเพราะมันเป็นแผนที่วางเอาไว้ร่วมกับผู้จัดการทีมตั้งแต่ก่อนสัญญาของเขากันแล้ว อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าฤดูกาลสุดท้ายของผมกับทางเรลนั้นประเทศฝรั่งเศสสั่งยุติการแข่งขันเกมลีกมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ทำให้ส่งผลเสียต่อสภาพความฟิตโดยตรงเพราะไม่มีเกมเตะนานหลายเดือนแล้วโดยเหตุนี้ผมจึงไม่ได้คาดหวังจะประสบความสำเร็จเปรี้ยงป้างกับทางเชลซีตั้งแต่ปีแรกอยู่แล้วการย้ายออกมาอยู่ทีมระดับท็อปอย่างเปอร์โต้แบบยืมตัวนั้นจึงเป็นทางเลือกดีสุดนะฮะ และขอย้ำมาว่าซีซั่นหน้านั้นจะกลับไปแย่งตัวจริงให้จงได้อย่างแน่นอน เอาเป็นว่างานนี้นะผมทางเชลซีนะฮะก็บอกเลยว่ามาลองซาคนนี้เขามีของดีอยู่เพียงแต่ว่าต้องรอดูกันต่อไปว่าจะสามารถกลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางเชลซีในยุคปัจจุบันนี้ได้ไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กรีนวูดโอดอยนำทัพสิงโตชุดเล็กเปิดโผแข่งทำศึกชุดยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด โดยพิสันกรีนวูดกองหน้าของทางแมนยูและก็คารัมฮัสซันโอดอยไปจากทางเชลซีมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีในการลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มในช่วงปลายเดือนนี้ โดยไอดี้บูทรอยนะผมกุนซือทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีประกาศรายชื่อนักเตะชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนำทัพมาโดยเมสันกรีนวูดกองหน้าจากทางแมนยูและก็คารัมฮัสซันโอดอยไปจากทางเชลซีนั่นเอง สำหรับกรีนวูดและก็โอดอยนั้นเคยมีประสบการณ์ในการลงเล่นให้กับทัพสิงโตคำรามนะฮะชุดใหญ่มาแล้วโดยรายแรกนั้นเคยตกเป็นข่าวเช้าร่วมกับทางฟิลโฟเดนมิดฟิลด์แมนซิตี้หลังแหกมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการเชิญสาวๆเข้าไปที่ห้องพักในโรงแรมหรูที่ประเทศไอร์แลนด์นะฮะจนถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษนั้นหรือว่า เอฟ เอ ตัดสินลงโทษด้วยการปรับเงินและก็ถูกหันชื่อออกจากแคมป์ที่ทำศึกเนชั่นลีกเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา ขณะที่ทีมชุดนี้ยังมีชื่อของสองแข้งจากทางอาร์เซนอลอย่างเอมิลสมิธโรมิดฟิลด์ฟอร์มแรงและก็เอ็ดดี้เอ็นเคเชียกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีติดทีมมาด้วยนะ สำหรับอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มดีโดยจะพบกับทางสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้โปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้และก็โครเอเชียในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับช่วงปลายเดือนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชียเรอร์แนะฮาเวิร์ดปรับปรุงฟอร์มหากต้องการเล่นกองหน้าให้กับทางทูเคิล โดยงานนี้นะผมทางนะฮะอารันเชลเลอร์ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้กล่าววิจารณ์ฟอร์มการเล่นของทางไคส์ฮาเวิร์ดดาวเตะของทางเชลซีที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในเกมที่บุกเสมอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดที่เอลแลนด์โรดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทางฟุตบอลลอนดอน โดยตัวรุกทีมชาติเยอรมนีรับหน้าที่เป็นฟอลไนท์ในเกมบุกในการเยือนยุงทองของมาเซโร บิเอลซาแต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่หวังเอาไว้แม้จะมีโอกาสการทำประตูจังหวะแจ้งเกิดแล้ว สองถึงสาม ครั้งในเกมนี้ โดยเชลเลอร์นั้นออกมาวิจารณ์ฮาเวิร์ดคนนี้หลังจบเกมผ่านทางรายการ Match of the Day มาว่าผมว่าวันนี้เชลซีเล่นได้ดีนะพวกเขามีจังหวะที่สวยหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เฉียบคมมากพอ ทูเคิลให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ฮาเวิร์ตซ์คนนี้เล่นด้านหน้าและก็พยายามวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่เขาก็ไม่ค่อยจะทำแบบนั้นหรอกนะ โดยเฉพาะในครึ่งแรก เพราะถ้าเขาทำแบบนั้นก็จะมีโอกาสในการทำประตูได้ สองถึงสาม ครั้งกันเลยทีเดียว ใช่ พวกเขาเล่นกันได้ดี ใช่ พวกเขาก็เข้าใจในการยืนตำแหน่งต่างๆมากมาย แต่ยังไม่มีความเฉียบคมมากพอ ถ้าเขาจะเล่นตำแหน่งนั้นอย่างที่ผู้จัดการทีมต้องการ เขาก็อาจจะต้องทำให้ดีกว่านี้ก็เป็นได้นะ เป็นว่างานนี้อารันเชลเลอร์คนนี้ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็วิจารณ์กันนิดหน่อยนะฮะ ฮาเวิร์ตคนนี้ว่าจะเป็น false nine ได้จริงๆเหรอเนี่ย ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางทูเคิลนั้นจะปรับแผนกันอีกไหม ต้องรอลุ้นกันอนาคตของเขา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรเชลซี ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ